กันไม่บังกัน วินเทจร้อยยี่สิบห้า
รุ่นนี้แม่งไม่รู้มัน มันเพี้ยนกันมาจากไหนเว้ยมันหายมากเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้ฐานอากาศของแข่งด้วยนะ
ลำดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นช่างต๊อบปาจีนลำดับที่สองตามด้วยหมายเลขสิบลำดับที่สามสิบแปดห้า ลำดับที่
ฝีมือกันดูสีดูดีกันมากเลยอย่าลืมพันจามกาดผมนะสอสนิมของผมเนี่ยนี่
ต้องออกมาแล้ว
นี่ โอ้โห
ตามด้วยหมายเลขสิบ
นี่สอสนิมของผมก็มี
ตามด้วยหมายเลขหนึ่งแปดห้าและหมายเลขแปดสิบห้า สี่สองสามสี่ลำดับยังไล่ดูดมาอยู่นะครับลำดับที่หนึ่งยังต๊อบปาจีนเริ่มทิ้งออกมาแล้วผ่านไปรอบที่หนึ่
โอ้โห
ง
เป็นไงเรา
ออกมาแล้วยังต๊อบออกมา
เนี่ยท็อปมาอันดับหนึ่งที่สอง
ลำดับที่สอง เลขหมายเลขประเทศไทย
ตรงกลางตรงกลาง ที่หกหกสิบแปดผมต้องหืน ห้าพันจับ ตายลงไป น้องเอ้ย จะขโมยหลุดช่องว่างั้นเลยรุ่นนี้
ลำดับที่หนึ่งยังคงเป็นตำแหน่งเดิมอยู่ครับ
นั่นน่ะสิ
ลำดับที่สองเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้ว
โอ้โหว่าไง
สามสี่สองสามสี่ไม่มีใครยอมใครครับสอง
คันเลขประเทศไทยนี่ไง
สองสามสี่ไม่มีใครยอมใคร
นี่ นี่พี่ชายของ วัฒนกัลยาเลยเนี่ยมาที่สองเนี่ยเอาโอ้โหนี่ เอาละครับผู้ชมรุ่นนี้ยังไม่แน่นะครับแต่ท็อป
อันดับที่หนึ่งรอบที่สองต๊อบปาจินมาแล้ว ลำดับที่สองหมายเลขหนึ่งลำดับที่สามหมายเลขหนึ่งแปดห้าลำดับที่สี่หมายเลขสี่ลำดับที่ห้าหมายเลขห้าสิบสี่
ชาย ที่ห้า ที่ห้าหกสิบแปดขึ้นไปครับตอนนี้โอ้โหนี่
สองสามสี่ห้า
ครับผม อ่า
ตอนนี้ห้าหกเจ็ดกำลังไล่กันอยู่นะครับหนึ่งสอง สี่
สารสนิทคืออย่างช้าเลยไปขายรองเท้าอยู่นะให้มันดีหน่อยเดี๋ยวไปขัดขึ้นหรือว่าเข้าเอออันดับหนึ่งยังคงเป็นหนุ่มหน้ามน
อันดับหนึ่งยังคงเป็นช่างต๊อบอยู่นะครับต๊อบปาจีนครับ
โอ้โหนั่นไง นั่นไงโอ้โห
สองสามสี่
พี่ พี่พี่น้องอย่าอย่าอย่าประมาทไม่ได้นะอันดับสองสามเนี่ยไล่จี้มาแล้วเขาหนุ่มกว่าเขาหนุ่มกว่าพี่ต๊อบเออเอาแล้วมาแล้ว
เอาใช่ใช่ฮะ เริ่มไล่มาแล้ว มาดูรอบที่สามรอบที่สามอันดับสองดูดขึ้นมาแล้วครับดูดช่างต๊อบขึ้นมาแล้วช่างต๊อบหมายเลขหนึ่งอันดับที่สองยอมที่ไหนนี่ครับไล่กันมาแล้ว
โอ้โห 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 เอาแล้ว
เอาแล้วโจ้
ยังไงมีการสลับดอกหนึ่งกับสองมีการสลับตำแหน่งกันอยู่ตลอดเวลา
ที่สองครับมีปัญหานิดนึงครับรถมีปัญหาสะดุดไปนิดนึงนะครับผม
เอาแล้วความแน่นอนความเก่าช่วยได้พี่น้องเอ้ยงาน
ครับผม
ที่สองนี่เจ้าโจ้ที่สามนี่เจ้าสมชายบุญสร้าง
ตำแหน่ง หมายเลขหนึ่งนั้นจะตัดหัวล้อรถน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะฮะมีสะดุดนิดหน่อยนะครับลำดับที่สามก็ตามไปติดติดนะครับลำดับที่สี่
เดี๋ยวรุ่นอ่าน้าหน่องน้าหน่องงานสนามแจ้งไปแล้วเดี๋ยวแข่งรุ่นรถน้ำ
ห้าบางวัดหกน้ำหมึกนะครับ ลำดับที่หนึ่งเข้าไปแล้ว
อ้าว ขอเชิญต๊อบครับ
ช่างตอบนะครับ
ต๊อบแล้วก็โจ้ที่สามสมชายบุญสร้างมาที่โพเดียมเลยนะฮะขอให้ชายที่โพเดียมเลย
สองสามลำดับที่สี่นะครับ
ที่สี่ พันเน่ประเทศไทย
ประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เบอร์ห้าสี่ห้า
ห้าบางวัด ลำดับที่หกน้ำหมึกพัทยา
ครับผม นี่
โอ้สวยงามครับ
มีห้ารางวัลขอขอเชิญเบอร์ห้าสี่เบอร์ห้าสี่จากของสิบแปดครับขอเชิญที่โพเดียมเลยโอ้โหคนแปดไม่เข้าเยอะว่ะไม่มากับบางทีไม่เข้าเยอะชิบหายเลยอ้าวเชิญครับเชิญครับไอ้หนูที่ที่ห้าเบอร์ห้าสี่อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าเชิญที่โพเดียมเลยนะครับไก่เขาทรายมาที่สามอ้าวเชิญ
สวยงามครับ รุ่นต่อไปวินเทจแปดสิบนะครับขอเป็นวินเทจแปด